สวัสดีค่ะ อาจารย์สานะคะ วันนี้จะมาแนะนำเรื่องของวิธีการปักหมุดนะคะ บนแชทในใน LINE แอป นะคะ ซึ่งไว้สำหรับในการที่เราจะเก็บข้อมูลคนสำคัญวางไว้บนสุดของข้อความบน LINE นะคะ เพื่อเวลาเราค้นหากับคนที่เราคุยประจำประจำหรือคนที่สำคัญเราจะได้ไม่ต้องลงไปในการค้นหาให้เสียเวลานะคะ เราสามารถปักหมุดไว้ข้างบนได้เลยนะคะ วิธีการก็ง่ายๆในการที่เราจะกำหนดสถานะคนหรือกลุ่มที่เราต้องการที่จะปักหมุดเพื่อให้อยู่ด้านบนสุดของส่วนของแชท LINE นะคะ วิธีการง่ายๆคือในกรณียกตัวอย่างนะคะ เราจะกำหนดบ้านครูสารดีในการปักหมุดสำหรับระบบ Android นะคะ ใช้วิธีกดแช่ส่วนสำหรับระบบ iOS นะคะ แค่ปัดไปทางขวามือนะคะ กดแล้วก็ปัดไปทางขวามือก็จะมีกลุ่มปุ่มคำว่าปักหมุดเหมือนกันนะคะ แต่สำหรับ Android ใช้วิธีกดแช่ เราจะเห็นคำสั่งปักหมุดนะคะ ติ๊กคำว่าปักหมุดนะคะ เรามาดูแค่นั้นเองนะคะ ในส่วนของปักหมุดก็จะขึ้นมาอยู่ด้านบนนะคะ ตอนนี้บ้านครูสารดีก็ขึ้นมาอยู่ด้านบนแล้วนะคะ เราสามารถปักหมุดได้หลายๆบุคคลหรือหลายๆกลุ่มนะคะ อย่างเช่นอ่ะกอล์ฟเนี่ยค่ะ กดค้างกดปักหมุด จะสังเกตได้ว่าสิ่งที่เราปักหมุดก็จะขึ้นไปด้านบน ด้านบน ด้านบนเสมอ เพราะฉะนั้นตอนนี้เรามีการปักหมุดอยู่สอง สอง สองรายการด้วยกัน เพราะฉะนั้นสองรายการนี้จะอยู่ด้านบนเสมอ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดมีใครส่งข้อความมา ข้อความนั้นก็จะอยู่ใต้ปักหมุดเสมอ อันนี้ก็เป็นทริคเทคนิคเล็กๆของ LINE นะคะ หวังว่าเพื่อนๆคงจะได้เอาไปใช้ประโยชน์กันนะคะ โอเคค่ะ สำหรับวันนี้แค่นี้ก่อนนะคะ